ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นการประกอบ ชิ้นส่วนต่างๆเข้ามานะครับ ตอนนี้มาก็มาถึงชุดขดลวดนะครับ ชุดขดลวดนะครับ ตัว ทำให้มีกระแสไฟ นะครับ ไฟเครื่องยนต์ติด แล้วก็ไฟหน้าไฟท้ายอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคน นะครับ ตัวนี้ก็คือทำให้ มีไฟ ในระบบตัวนะครับ ก็จะ ตัวมี pressure coil แล้วก็มีตัวขดลวดนะครับทุกคน นะตรงนี้แล้วก็จะมีตัว ประกบก็คือเป็นตัวจานไฟนะทุกคน ชุดนี้ก็เราก็จะประกอบในชุดส่วนของฝั่งจานไฟนะครับทุกคน นะครับ ดูสายดูอะไรให้เรียบร้อยนะทุกคนดูสายให้เรียบร้อยดูช่างเราเก็บสายนะครับ ดูเทคนิคการเก็บสายนะครับทุกคน นะครับน็อตทุกตัวต้องย้ำนะครับ pressure coil ก็ดูนะครับขัด หน้า ให้สะอาดให้เรียบร้อยนะครับทุกคน ดูตำแหน่งน็อตนะครับ ห้ามฝืนนะครับ ถ้าฝืนนะครับ เวลา แม่เหล็กหมุนนะครับ อาจจะโดน pressure coil หักหรือว่าแข้งแตกได้นะครับทุกคน ก็มันจะต้องอยู่ใน ล็อกของเขาพอดีนะครับ ตัวอย่าลืมที่ กั้นสายไฟด้วยนะครับ เวลาถ้าเราลืมใส่ นะครับน้องๆถ้าเราลืมใส่นะ ถ้าเราลืมใส่เจ้าตัวนี้นะครับ เวลาเราประกบนะครับ ทุกคนเราประกบ นะ ประกบ จานไฟลงไปนะครับ ทุกคน สายไฟที่เราวางไว้อยู่ในเครื่องนะครับเขาอาจจะมีโอกาสเด้งขึ้นมา แล้วก็ขูดทำให้ไฟลัดวงจรหรือสายไฟขาดได้นะครับ ตัวนั้นมีเหตุผลนะครับที่เขาทำมานะครับ ใครอย่าว่า ไม่มีเหตุผลนะเขามีเหตุผลนะตัวนั้น เขามีไว้สำหรับดันสายไฟขึ้นมานะครับ ไม่ให้สายไฟดันขึ้นมาโดนแมคอินโตนะครับทุกคน โอเค ระวังสายทับสายดู